เทศบาลนครนนทบุรี ก็ได้มีแผนเตรียมป้องกันน้ำท่วมไปแล้วทุกครั้งนะครับ ปีนี้ก็ได้เตรียมกระสอบทรายไว้ 150,000 ใบ แล้วก็ทรายไว้อีกจำนวน 1,000 คิวในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจะตั้งศูนย์ที่บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีหอนาฬิกาแล้วก็อีกศูนย์นึงก็อยู่ที่บริเวณศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุสนามบินน้ำนะครับฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าในส่วนนี้นะครับ เราก็อยู่ในความไม่ประมาทเพราะว่า น้ำเนี่ยเราก็ไม่แน่นอนว่าจะ มากแค่ไหนนะครับแต่ส่วนสำหรับทางเทศบาลนั้นก็มีการเตรียมพร้อม 100% นะครับเพราะเราเนี่ยต่อสู้กับเรื่องน้ำมาตลอดทุกปีเพราะเขตเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ยติดแม่น้ำเจ้าพระยาความยาว 10 กิโลเมตร แต่ในส่วนนี้เราจะเห็นได้ว่าคนที่อยู่ริมน้ำมีผลกระทบ จากการถูกน้ำท่วมขัง เนื่องจากน้ำขึ้นน้ำลงในส่วนนี้นะครับแต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือที่เราทำเขื่อน เพราะว่าทุกคนเข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำป้องกันเราก็ต้องมาดูแลคนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำด้วยในส่วนนี้